หืม สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่ง ชาบูเสียบไม้ ไม้ละ 5 บาท 10 บาท วุ้นเส้น ฟรีผักพี่น้อง ของชาบูเนาะ แนะนำอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มแซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดเองบ่น้ำจิ้มนี่
เฮ็ดเองค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม
ฝีมือแท้แม่แม่ค้า
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่นค่ะ
เดี๋ยว
เบิดนี่ 25 บาทค่ะ
โอ้ พ่อเอาตัวนี้ ใส่ละเนี่ยใส่
ก็ใส่นี่เลยค่ะ ฝั่งนี่ 5 บาท ฝั่งนี่ 10 บาท
เอานี่ 5 บาท
ของหนูน้ำจิ้มเอารวมไหมคะ
5 บาท สองห้า
เอาตัวนี้เนาะ ได้
นี่ อันนี้อย่างนี้
อันนั้นเป็นปลาค่ะ ของหนู 25 บาทค่ะ ขอบคุณมากจ้า
ใส่กระโปรงง่ายเลยเนาะ 25 บาท
แม่นค่ะ
เอา
ขอบคุณ
ของลุงจักบาทแล้วนะ
10 20 25 35 บาทค่ะ
35 เอาฮอด 40
จ้า
เอายังใส่อีก เอานี่ละ เอา
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะค่ะ ลวกในน้ำซุปเลย
ครับ น้ำซุป
จ้า
เบิ่งพี่น้อง เห็นเต็มๆ อยู่นะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวบรรณ์พามาเบิ่งวังเวทเนี่ยพี่น้อง หืม
อันนี้วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นกับผักหนูแถมให้ฟรีค่ะ
โอ้ วุ้นเส้นผักแถมฟรีเด้อพี่น้อง แม่ค้าใจดี
กระดาษ อันนี้ไม้ละ 5 บาทค่ะ
โอ้ ลูกชิ้นนี่อย่างนี้
อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะ
อ๋อ มีหมู มีปลา มี
จ้า แม่น อันนี้เป็นฮอทดอกไก่ค่ะ
ขายดีเด้อมื้อนี้เกือบหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ล่องตลาดค่ะ
ร่องมันวะ
แมนค่ะ
กำลังเปิดได้จักมือแล้วเนี่ย
สองมือค่ะ
โอ้หมู่บ้านขายดีมันวะ
เมื่อวานหนูไม่ได้ล่องค่ะหนูขายวันอาทิตย์อยู่ตลาดพนมดิน
โอ้
แล้วก็มาขายมือนี่
โอ้
รับอะไรคะ
เอาให้คุณครู่เลยคุณครู่เลย
เป็นเมนูอะไรคะ
นี่น้ำจิ้ม
เป็นชาบูเสียบไม้ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ พวกลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ เป็น
เอารถคู่
เต้าหู้ ฝั่งนี้10 บาทค่ะ ฝั่งนี้5 บาท ลักษณะจะคล้ายๆกับซุกี้อะค่ะ แต่ว่าตัวนี้เราจะมีเป็นผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย
จิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวมาเอาด้วยจ้ะ จ้าได้ค่ะ
ครับ แถมซ้อนแถมตะเกียบพี่น้อง
แมนค่ะ 30ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ 30 บาท
ไม้ละกี่บาท
ฝั่งนี้5ค่ะ ฝั่งนี้10ค่ะ อันนี้เขาจองแล้วค่ะ ทอน70 บาทจ้ะขอบคุณมากนะคะ ของคุณพี่10 20 30 บาทนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ แป๊บนึงนะคะ
พอซื้อดอกแม่ค้าบ่มวน นอกคู่ เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวย้ายมาอย่างน้ำเขาเนี่ย
ยังว่ามาตั้งซอยตั้งร้านเขา
โอ้ย ร้านมึงใหญ่บักโตใครเนี่ยเว้ย
ได้บัตรล้างให้เขามั่งคนเดียว
อันนี้
แมน
กำลังมาหมองนี้เท่าแรกไงปกติขายอยู่แต่หน้าร้านเจ้าของ อันนี้40 บาทค่ะ ซีฟู้ดเบิร์ด อันนี้ของใครคะแม่ของครูโมแมน
รอของคู่อีกคู่หนึ่ง
อันนี้10 20 30 40 บาทนะคะ อันนี้เอาให้เขาถึงบ่ประตูนี่
บัว
เกือบแล้ว
มาตื้มอีกแล้ว
ที่นานนะคูณเพื่อนโมเต้ แต่เมียลวก
แต่บ้านตราพาแบงจะเมฆนะ ยังไงนะมันเมียนนัดเขาไปอีกมันเตา น่าจะเป็น
บ้านโต
เตาวันเสาร์วันเดียว ไงธรรมดา เย็นเมียนมันก็ ลูกค้ายืนมันก็เมียนไงธรรมดาเมียนไงเศร้า ตรงไงเศร้าจะได้ มันเอาปีเปื้อน อันนี้แบบลวกใช่ไหม เหรียญ นี่ค่ากาแฟ รับหมด อันนี้ค่าจ่ายกาแฟก่อน
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์เนี้ย
ได้กดขายไหมคะนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ได้กดบันทึกไหมคะ
ใช่ ครับมันครับ
แต่บันทึกไปกี่บาทค่ะขอบคุณมาก
ครับ โอกาสหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ